บัดนี้คือการอันเป็นอุดมมงคล ขอเรียนเชิญอัครบรมจักรพรรดิคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท่านประธานกฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 กัลยาณมิตรโฮเวิร์ด แมคเคอรี่ กัลยาณมิตรไอวี่ แชน กัลยาณมิตรสหัสชัย ไว และกลุ่ม With Love from Hong Kong Team ขอเสียงสาธุการ สาธุ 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 ขอเสียงปรบมือดังๆ และยาวๆ ต้อนคณะท่านประธานกฐินในปีนี้เลยนะครับ นำโดยคุณโฮเวิร์ด แมคเคอรี่นะครับ คุณไอวี่ แชน คุณสหัสชัย ไวนะครับ แล้วก็กลุ่ม With Love from Hong Kong Team
สุขใจเหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
ท่านประธานกฐินของเราในปีนี้นะครับ ก็เดินทางมาไกลเลยนะครับ จากฮ่องกงเลย สาธุ สาธุ สาธุ
ด้วยความมั่นใจ ขอตามติดไปเพื่ออยู่เคียงข้าง